สวัสดีครับมาต่อวิดีโอที่2นะครับหลังจากเราจุดไฟได้สักพักหนึ่งครับสัก15นาที ไฟก็จะเริ่มติดแล้วครับควันก็จะไม่มีนะครับ ควันก็จะเริ่มติดนะครับ <coughs> เดี๋ยวสักพักนะครับ ไม่มีควันเลยนะครับเตารุ่นนี้เตาไบโอชาไร้ควันนะครับ เป็นการเผาที่แบบสบายๆเลยครับเผาในที่ชุมชนได้เผาใกล้บ้านได้นะครับ <coughs> ไม่มีควันรบกวนนะครับ เตาไบโอชานะครับผมราคา 2,750 บาทครับผม จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผม ผมจะทำเป็นสักประมาณ 3-4 คลิปนะครับ คลิปการวางไม้การจุดไฟตอนแรก <coughs> การ พอผ่านไปสักพักผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับให้ลูกค้าชมเป็นระยะระยะนะครับ ส่งคลิปเป็นชุดๆนะครับลูกค้า ความร้อนจะสูงครับเตาไบโอชานะครับถ่านจะแกร่งครับ ถ่านจะแกร่งและคุณภาพสูงมากครับ เดี๋ยวสักพักมันติดแล้วครับติดแล้วมันจะไม่มีควันตอนนี้ไม่มีควันเลยนะครับตอนนี้ครับ กระบวนการมันก็จะเผาไปเองนะครับเราไม่ต้องเฝ้านะครับเตาแบบนี้ เราไม่ต้องเฝ้า <coughs> เดี๋ยวสักพักเปลวไฟก็จะขึ้นนำข้ามท่อด้านบนนะครับ เราไม่ต้องเฝ้านะครับสามารถไปทำงาน <coughs> ในสวนได้เลยนะครับ รอได้เวลาตามคู่มือเราก็มาปิดเตาแค่นั้นเองครับ ครับผมผมก็จบคลิปนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมส่งไปอีกคลิปเป็นระยะระยะนะครับผมครับสวัสดีครับ